สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับ ตัวนี้มาแล้วนะฮะ Toyota Camry นะครับ ปี 18 ขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้เริ่มเปลี่ยนจอได้แล้วนะครับ มี canbus ในชุดนะฮะ มีทั้งรุ่น JBL และธรรมดานะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนเป็นจอ 10 นิ้วนะครับ จอตัวนี้เป็น QLED นะครับ แรม 828 นะฮะ แรม 828 นะครับ CarPlay ได้นะฮะ Android Auto นะฮะ Netflix Disney Hotstar ได้หมดนะครับ ดีกว่าติด interface นะฮะตัวนี้นะครับ YouTube Google Map ได้นะครับผม Netflix ครบเลยนะฮะ JOOX ได้นะครับ Look TV ออนไลน์นะครับผม DSP built-in นะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะฮะตัวนี้ จอเป็น 10 นิ้วนะครับ QLED นะฮะ แบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้สเปคเป็นแรม 8 เลยนะฮะ รวดเร็วทันใจนะครับ สั่งเสียงไทยสมบูรณ์นะฮะ สั่งเสียงไทยสมบูรณ์นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ Camry ตัวใหม่นะฮะ 18 นะครับ 10 นิ้วนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ